ดูน้องโน้น โน้น โน้น อย่าทำอย่างนั้น มันจะโดนน้อง เตงมาฝั่งนี้สิ มาฝั่งพ่อนี่
ได้ ได้
อ้าว เออ คนละฝั่ง <laughs> อ้าว นี่ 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 ปึ๊บ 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 อ้าว
ใกล้แล้ว อีกไม่นาน เย้
หนัก หนัก ตัวนี้หนัก มันหนัก หนัก เอา หนัก โยนไป โอ้
แม้ว่าจะหนักแต่อิงก็
เออ
แต่อิงก็
เออ
โอ๊ย อะไรวะนั่นน่ะ จะโยนเข้าปากเลย นี่ต้องกินแค่นี้ เฮ้ย ไอ้โจ้
มา อันนี้ไป เออ อันนี้ยังดิดนี่ ไป
เอาเลย ยิงลุย ไป
ไป
เสร็จเรียบร้อย
ติดไว้ก่อน
รอพ่อด้วย
เออ ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ออกไปก่อนเลย อะไร
งูกัด
เออ นี่ สระผมตอนเย็นนะ รักชาติไป นั่น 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 โดนน้องสิก อ่ะ สิกถอย อิงลิสถอยออกมา
โอเค เต็มแล้ว พอก่อน
ไป พอแล้ว พอแล้ว
นี่เต็มแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปใส่ซาเล้งก่อน โดนลากไปใช่ไหม
เจ็บไหม อ่ะยืนรอก่อน
เป็นไรไหม
มายืนกับพ่อมามาพ่อดูให้
เองมันยากมาก
ไหน
ไม่ใช่อะไรอยู่แต่ว่า
มันบาด เดี๋ยวก็หาย
เจ็บแล้ว
แน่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 มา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  สิกถอยทีนี้สิก ถอย ออกมาสิกมันจะโดนน้องให้มันทำ มันจะโดนน้องดูน้องด้วย
สะสมเลยนะทุกคนเลยนะวันนี้